โอเคสวัสดีครับ
Roger.
วันนี้ผมจะมาเล่น
Calling for backup.
เกม
They're heading this way.
Roger.
They're coming.
เอ วี
Roger.
Call for backup.
เอด่านซอมบี้นะครับ
Roger.
Hunker down and hold them at all costs.
ตอนนี้ผมไม่เคยเล่นมาก่อน
A good offense is the best defense.
แต่ผมก็ จะพยายาม เล่นนะครับ
Calling for backup. Attack. They're heading this way.
แต่ผมอาจ
Attack!
Go, man.
เสียงอาจจะไม่มี เฮ้ย เสียงอาจ
A
Go, go, go.
จะ
good offense is the best defense.
ยังไงอะ
Attack!
เสียงอาจจะเบาไปนิดนึงนะครับ
Attack!
แท็กพ่อ
A good offense is the best
Charge.
ก็นี่ก็คือปืน
defense. Attack!
ที่ผมชอบชอบ
Roger. Go, man.
เฮ้ยเชี่ยแอบตรงไหนดีอะ
This way. Come on.
เฮ้ยลืมบอกลืม
I'll lead. This way.
เมื่อกี้ผมรู้ไปที่หนึ่งอะแอบตรงนี้ดีที่สุด
Come on.
อ่าตรงนี้แหละอ๋อ มึงเข้ามาเข้ามาไอ้สัส
Roger.
Attack!
ดูลาดเราไปด้วยนะครับ
Roger.
โอเคมีคนเป็นซอมบี้หนึ่งคน สามารถลุมได้แต่ผมไม่ลุม
Charge.
A good offense is the best defense.
กลัวครับ
Attack!
อาแท็กโค้ง โอเคโอ เค
A good offense is the best defense.
ตอนนั้นเมื่อกี้เล่นก็โหเสียวชิบหายเสียวหลังวูบวาบเลย
Attack!
เหมือนอาเบะอยู่ข้างหลังเลย ทีเดียว อ่า เฮ้ยชิบหายแล้ว ตายตายสองคนแล้วสามแล้ว อุ้ยสี่ กูตายแน่ๆเตรียมตัวรับมือครับ ระเบิด อ่าก็ดีปุ๊บน่ะ โอ้โอ้เจอแล้วเจอแล้ว โดนลุมตายไปหนึ่งครับ แล้วมันคงไม่สนใจเราหรอก ยกเว้นเลยเหลือคนเดียวเนี่ย เชยลูกกระเทียมฮะโอ้โหมึงทำไมมึงไม่คนกว่านี้วะ ไอ้กาก กูไม่ได้ด่ากูขอโทษเลยโอ้ยชิบหายแล้ว ได้ยินเสียงไหมครับ มันใกล้เข้ามาแล้ว ตายมึงตายแน่ๆครับ ดีมิน ไอ้กูไม่ใช่มินว่ะอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เชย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 
Enemy troops eliminated. Operation success. Return to main base. Your efforts are commended.
โอ้ยไอไอผีไอชั่วเอ้ยโอ้ยก็มึงจะดุจริงก็มึงจะถล่มแม่งเลยไอ้สัส
Attack! Go, go, go. Roger.
เสียโอ้โหเมื่อกี้อื้อ หือ
Go, man.
ขนลุกเลยขนลุกขนพวนเลย
Charge.
ไม่ไหวแล้วต้องตามหาเพื่อนละ
I'll lead.
อาลีกะหรี่อะ กะหรี่พ่อ
This way. Come on.
Yeah, just bitch come on come on bitch
I'll lead. This way. Come on.
ใครเป็นวะ
I'll lead.
เอา เอา
Go, man.
เฮ้ยผมขึ้นไม่เป็นอ่ะพี่
A good offense is the best defense. Attack!
เฮ้ยผมขึ้นไปแล้วพี่ <laughs> มึงไม่วันนี้อู้ยไอจานดาวเทียม ดูฟรีตลอดกาล
Enemy grenade!
เต็มเต็ม เลย
It's an enemy grenade!
ไอ้ควายจาน เชี่ย
Go, go, go. I'm reloading.
โอ้มาเด้มาเด้เออมาเด้มาเด้ ชิบหายแล้วเป็นไงอ่ะ โอ้ยเสียวเสียวหลังรูปราบ โอเคครับเราต้องพยายามอยู่รอดให้ได้นะเชี่ยนี่อย่าเพิ่งเดินไป จริงผมก็มีลูกซองนะแหละ กัดจะกระบุมบุมบุมพูดภาษาอังกฤษเลย ภาษาซอมบี้เราไม่อาจเข้าใจได้ เราเป็นจะอ่านที่คอมเมนต์นะครับ กล้องใหญ่มากเลย เตอร์ช่วยกูด้วยสิ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เชี่ยมึงหย่อนตัวลงมาไม่ได้ไงวะ
A good offense is the best defense. Attack!
อะแชก หนึ่งทีหนึ่งทีพอทันอยู่ พอน่าจะอยู่รอดอยู่ พร้อมแล้วล่ะ โอ้เชี่ย ไปไกลๆ
Attack!
เอาไปเลยเต็มๆอ่ะ วายกาก
A good offense is the best defense.
ไกล ไกลกาก
Attack!
ยังไม่ถึงได้ กูอยากเล่นบอล โอ้ เฮ้ยเฮ้ยไอ้ เอาตกบันได อนาถแท้ คือว่าดีที่สุดก็คือเราต้อง ดักไว้ดักดัก อ่าเหลืออีกคนหนึ่งใช่ไหมครับเราก็ต้องโอ้ย ยากูสปสยา แอบดูหนังโป๊ที่ไหนวะไอ้สัตว์เอ้ย
Enemy troops eliminated.
ไม่
Operation success. Return to main base. Your efforts are commended.
นี่ตรงนี้ก็ปลอดภัยนะครับ
Charge!
เกียร์ห้องแดงอ่ะโอ้
Roger.
หมอบหมอบค้านเข้าไป
Go, man.
ค้านไม่ได้
Charge! Go, go, go!
ที่แอบที่ดีที่สุดก็คือตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน